สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกับรายการ Mental Health Around นะคะ รายการที่จะสร้างความรอบรู้และให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิตค่ะ โดยวันนี้นะคะ ดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะ นักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุง รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และเราก็ได้รับเชิญนะคะ จากนักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการพิเศษจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ คุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับที่รับชมเรื่องรายการ Mental Health เราของเรานะครับ แล้วก็สวัสดีคุณทัศวรรณด้วยครับผม
ค่ะ เนื่องจากเดือนนี้เนี่ยเป็นเราเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความรักนะ จะมีความรักให้แก่กัน แล้วก็อินกับเทศกาลนี้ เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของความรัก
เป็นความรู้สึกดีๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เราต้องบอกว่าเราไม่ได้อยากให้เดือนแห่งความรักเป็นอินเทนของความรัก แต่เราแค่บอกว่าเราจะพูดคุยถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแล้วก็สำคัญที่สุด
ค่ะ
เนื่องจากว่าเรามีวันพ่อ เรามีวันแม่ เรามีวันครู เรามีวันเด็ก และทุกๆครั้งของวันที่เป็น เดือนแห่งความรัก แน่นอนครับ เดือนนี้เรามีวันมาฆบูชาสำหรับพุทธศาสนิกชนที่นับถือพุทธ เราจะพบว่าวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ปีนี้จะมีวันสำคัญทางศาสนา แต่ทุกๆครั้งของเดือนกุมภาเราจะมีเดือนแห่งความรัก เพื่อเตือนและตระหนักให้เราเห็นว่าเดือนนี้เราจะมีวันที่มีวันแห่งความรัก แล้วก็มีเดือนแห่งความรักที่เราใส่ใจแห่งพลังดึงดูดกันและกัน
ค่ะ นั่นก็คือพลังที่เราจะมีความรักแล้วก็ความเอาใจใส่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ย เราอยากให้รายการสุขภาพจิตของเรา ได้เหมือนกับเป็นจุดที่ประกายให้กับทุกคน ให้กลับมาทบทวน หรือกระทั่งแต่ได้กลับมาสนใจตัวเอง และคนรอบข้างโดยเฉพาะครอบครัวของเราด้วยครับว่าวันนี้เราจะมีพลังแห่งการดูแลกัน พลังแห่งการช่วยเหลือกัน และพลังแห่งความรักอย่างไรที่ดีกับทุกๆคนครับ
ค่ะ
สำหรับปีนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยว่า ในช่วง 3-5 ปีหลังเนี่ยจะว่าไปบางคนก็อาจจะบอกว่าหลายปีก่อนหน้านั้น แต่เราก็แค่ให้มองย้อน 3-5 ปีก่อนหน้าว่า ทั้งเรื่องปัญหาเศรษฐกิจทางสังคม เรื่องครอบครัวความวุ่นวายต่างๆ เรามักจะสังเกตว่าหัวข้อที่พูดคุยในเชิงสังคมเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของความรักความผูกพัน ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยถ้าคุณทัศวรรณแล้วก็คุณผู้ชมรายการ Mental Health เราของเราสังเกตว่ามีคู่รักที่เลิกกันตั้งกี่คู่ก็เยอะนะครับ อันนี้ทั้งไทยด้วยทั้งต่างประเทศด้วย หรือกระทั่งแต่เรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่ทะเลาะกันแล้วก็ต่างแย่ง เขาเรียกว่าแย่งลูกบอลหรือโยนลูกบอลเหมือนก็คือฉันจะมีสิทธิ์หน้าที่เลี้ยงลูก ฉันไม่มีสิทธิ์หน้าที่เลี้ยงลูก ก็อย่างที่บอกครับว่าเราจะเห็นว่าโหปัญหาสังคมเศรษฐกิจครอบครัวเยอะมากเลยครับเราอันนึงที่เราเกิดขึ้นคือปัญหาเรื่องของความรักที่มันเริ่มไม่สมหวังกัน ทั้งสื่อไทยและต่างประเทศมักจะ เสนอข่าวไปว่ามีคนรักคนดังต่างๆเลิกกันก็เยอะ บางคนก็เพิ่งจะแต่งงานกันก็เยอะแล้วอีกไม่กี่เดือนก็เลิกกันอาจจะเพราะเรื่องอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันความรักความผูกพันหรือรักเริ่มจืดจางหายไปแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เราก็คงอยากจะให้ความรักมันเติบโต ถ้าเขาจะจากกันไปแต่เขาก็เติบโตกันอย่างเพื่อนที่ดีหรือคนที่ยังมีความรักเป็นคู่รักต่อกันก็ดีต่อกันเพื่อถนอมว่าความรักเนี่ยมันให้พลัง แล้วก็สามารถที่จะดีต่อกันด้วย ความรักไม่สมหวังยังมีเรื่องอะไรบ้างครับ ถ้าสมมุติว่าครอบครัวนั้นมีลูกแล้วเนี่ยเรามักจะเห็นคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโยนบอลกันนะครับ บอลในที่นี้ก็คือโยนว่าเธอรับลูกดูแลรับผิดชอบลูกแทนฉัน ซึ่งปัญหานี้มันก็วุ่นวายของความรักที่มันเกิดขึ้นอีก เดือนแห่งความรัก เลยแค่มาชวนให้ขบคิดว่าสิ่งที่คิดว่ามันไม่น่ามีอะไร เราไม่ได้แค่ซื้อของขวัญเราไม่ได้ซื้อหมอนหัวใจหรือช็อกโกแลตที่อร่อยๆสำหรับวันวาเลนไทน์เท่านั้น แต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรากลับมาให้ความสำคัญกับหัวใจเราเองตั้งแต่คุณผู้ฟังก่อนเลยครับตั้งแต่คนที่ดูรายการ Mental Health เราของเรา ว่าเรารักตัวเองยังไงเราพร้อมจะรักคนอื่นหรือเปล่าเพราะรักครั้งนี้ไม่ใช่รักแห่งการเห็นแก่ตัว ที่สำคัญคือ ตั้งแต่เมื่อประมาณวันที่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อ6กุมภาพันธ์เนี่ย เราได้ยินข่าวว่ามีสิ่งที่สสส.ให้ความสำคัญกับเรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับสุขภาพใจ แล้วก็มีความ ได้หยิบโยงข่าวนะครับอันนี้ก็อ้างอิงข่าวเล็กน้อยว่าเป็นเรื่องของการสำเร็จความงานของ Soul Connect Fest ที่เกิดขึ้นว่าอยากให้สังคมเป็นสังคมที่น่าอยู่มีเรื่องของการให้แบบ เพื่อนใจกันมากขึ้นมหกรรมพบเพื่อนใจเชื่อมหัวใจความเป็นมนุษย์และมีคุณค่ากับชีวิตมากขึ้นและอันหนึ่งที่เราสังเกตและมีความหมายมากๆก็คือมีคำว่าพลังของการดูแลกัน
ค่ะ
วันนี้เราอยากให้พลังการดูแลกันและพลังแห่งความรักมันกำลังเกิดขึ้นเพื่อทำให้เรามาใส่ใจว่าถ้าปีที่แล้วรักน้อยลงแต่ปีนี้จะรักอย่างไรให้มากขึ้นกว่าเดิม คุณทัศวรรณอยากแลกเปลี่ยนอะไรกับความรักที่เกิดขึ้นของครอบครัวหรือที่ทำงานหรือต่างๆที่เรารู้สึกว่ารักครั้งนี้มันเป็นยังไงบ้างในปีที่ผ่านมาในเพราะปีใหม่ครับ
ค่ะพลังแห่งความรักที่ในการดูแลกันเนี่ยเสริมสร้างพลังใจให้เรายังไงได้บ้างคะ
โหจริงๆนะครับยิ่งบอกว่าถ้าสังคมในที่ทำงานด้วยกันนะครับว่าความรักในที่ทำงานก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่ใช่ความรักเชิงชู้สาวนะครับแค่ความรักแบบกัลยาณมิตรแบบเพื่อนที่เมตตาหรือดีต่อกันในที่ทำงานแน่นอนครับเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบ มีซุบซิบนินทาหรือความนิยมคุยกันเรื่องส่วนตัวอย่างเดียวจริงๆเนี่ยถ้าทางวัฒนธรรมเอเชียเราอาจจะรู้สึกผูกพันคุยเรื่องส่วนตัวนี้ทำงานได้แต่บางทีพอคุยมากบางทีก็ล้ำเส้นโดยไม่รู้เหมือนกัน เราเลยรู้สึกว่าความรักนี้ถ้ามันเมตตาแล้วมันเกิดขึ้นในที่ทำงานมันก็คงจะดีกว่าความรักที่ทะเลาะกันเองหรือจับกลุ่ม นินทาหรือใส่ร้ายกันโดยที่เขาว่านินทาเป็นของคู่โลกเนี่ยแต่เราก็ยังอยากรู้สึกว่าแต่ความรักก็เป็นของคู่โลกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังของการดูแลกันแล้วก็มีความรักเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับว่าเดือนนี้จะทำให้เราเห็นคุณค่ามากกว่าแค่ให้ของขวัญ เราถ้าคุณผู้ฟังเป็นแฟนตัวยงนะครับของรายการ Mental Health เราของเราเนี่ยเราเคยพูดถึงภาษารักทั้ง5มาด้วย ภาษารักทั้ง5แล้วก็อาจ จะแค่เสริมของคำว่าพลังดูแลกันในชุมชนในครอบครัวก็ตามหรือที่ทำงานนะครับพลังแห่งความรักเนี่ยเราอาจจะลองเสนอในมุมนึงของการดูแลกันว่า ภาษารักที่5ตัวที่เราคุ้นเคยครับกระทั่งซีรีส์ ของรายการทีวีวันก่อนก็มีพูดเรื่องของภาษารักทั้ง5ข้อที่1ครับ สิ่งง่ายๆคือภาษาพูดถึงความรักที่ดีต่อกันขอบคุณกันบ้างขอโทษกันบ้างหรือกระทั่งแต่ให้อภัยกันบ้างความรักในเรื่องของความห่วงนะเราไม่ได้แปลว่าฉันรักเธออย่างเดียวแค่เป็นห่วงจังช่วงนี้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนที่ทำงานไม่สบายก็เป็นห่วงนะอยากให้ท่านสุขภาพดีพระคุ้มครองนะ แล้วก็ที่สำคัญคือที่ปีที่ผ่านมาสำหรับปี68ที่เราตั้งไว้ตั้ง1เดือนกว่าแล้วเนี่ย ยังไม่ได้บอกรักเลยแล้วขอบคุณด้วยก็ไปถือโอกาสเดือนแห่งความรักที่ดีนะครับนี่คือภาษาพูดภาษารักอันที่2คือภาษากายแน่นอนว่าเราเคยได้คุยกับคุณทัศวรรณเกี่ยวกับเรื่อง skinship นะครับบางคนเขามีความนิยมชมชอบแบบ skinship มากเลยว่าต้องสัมผัสอบอุ่นจับมือบ้างหรือว่าบีบมือเบาๆ วันนี้เรา skinship ตั้งแต่ เขาบอกว่าเวลาเราเครียดหรือเราไม่สบายทั้งร่างกายหรือหงุดหงิดหรือเสียใจเขาบอกว่าให้เอานิ้วของเราเนี่ยนะครับ นิ้วด้านขวาเนี่ยก็ไปสัมผัสนิ้วด้านซ้ายคือโป้งเจอโป้งเหมือนกันเขาบอกว่าเอานิ้วโป้งด้านขวาไปคลึงนวดเบาๆตรงบริเวณนิ้วอีกด้านหนึ่ง สักห้าครั้ง แล้วก็คำเปลี่ยนไปที่นิ้วชี้5ครั้งจนกระทั่งถึงนิ้วก้อยอันนี้เราไม่ได้เล่นโป่งชี้กลางนางก้อยนะครับแต่เรากำลังนวดแล้วรู้สึกว่า ให้ความรู้สึกเป็นพลังดูแลกันตั้งแต่มือของตัวเองและใจตัวเองด้วย ถ้ามีแบบนี้เนี่ย skinship มันเกิดขึ้นจากตัวเองมีพลังละเราคงอยากจะมอบให้กับคนที่ทำงานนะ อย่างที่บอกครับไม่ได้เชิงชู้สาวไม่ใช่รายการรู้ไหมใครโสดนะครับแต่อันนี้หมายถึง บอกกับความรู้สึกที่ดีกับเพื่อนที่ทำงานกระทั่งแต่ทุกวันประชุมกัน สังเกตไหมครับประชุมที่ทำงานแต่ละวันเช้าๆประชุมเรื่องอะไร ประชุมเกี่ยวกับเรื่องวันนี้มีงานอะไรที่ทำงานมอบหมายงานไม่มอบหมายกระทั่งภารกิจต่างๆกระทั่งมานั่งแบบ แนวคิด concept ของคุณมันไม่ดีแล้วจริงๆเราอยากให้อะไรเกิดขึ้น ประเด็นคือความรักความรู้สึกว่าขอบคุณนะที่เดือนที่แล้วเราตั้งใจทำงาน เราคงเคยดูแบบสารคดีที่เขาไปดูวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเขามีการติดโพสต์อิทแล้วก็วาดเป็นแตะเป็นรูปหัวใจแล้วก็ติดในที่ทำงานเพื่อบอกว่าผมรักคุณคนนี้ผมขอบคุณคนนี้นะแล้วในที่ทำงานก่อนเริ่มต้นก็เหมือนเราได้โอบกอดซึ่งกันและกันหรือจับมือกระทั่งแต่ตัวเราโอบกอดตัวเองด้วย ถ้าคุณผู้ฟังลองค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเขาจะมีท่าหนึ่งเขาเรียกว่าท่าอ้อมกอดผีเสื้อหรือท่า Butterfly Hug อันนี้มันเป็นพลังการดูแลกันระหว่างตัวเราเองด้วยครับ
ค่ะ
ถ้ามีแบบนี้คุณทัศวรรณคิดว่าในที่ทำงานจะเป็นยังไงอย่างที่เราได้ถาม
จะน่าอยู่มากเลยนะวันหนึ่งจะแบบอยากมาทำงานไม่อยากแบบอิดออดที่จะไม่มาทำงานนะเพราะว่าถ้าเราทำงานอย่างมีความสุขแล้วเนี่ย งานก็ออกมาดีด้วยค่ะ
แล้วที่สำคัญวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยแน่นอนนะคุณผู้ฟังที่ทำงานประจำตื่นเช้ามาจะรู้สึกว่าวันอาทิตย์ตอนเย็นเป็นวันที่น่าหดหู่เพราะอะไรเพราะพรุ่งนี้เช้าต้องรีบตื่นไปทำงานในทั้งวันอังคารแบบใส่เสื้อสีเหลืองยังมีคนทักเลยครับว่าวันจันทร์หรือเปล่าเนี่ยจริงๆวันนั้นเนี่ยจันทร์อังคารมันหดหู่ไง แต่ถ้าเราสร้างพลังความรักให้กับตัวเองว่าวันนี้ฉันมีพลังฉันรู้สึกว่าเติมไฟมากกว่าถ่านหมดไฟอ่ะ เราจะรู้สึกว่าเราให้กับตัวเองละ อบกอดตัวเองบ้างก็ได้เวลาคลายหนาวเวลาร้อนๆก็สัมผัสบ้างกระทั่งแต่ให้อภัยตัวเองบ้างอันนี้เป็นภาษาที่2แล้วอยากจะให้แบบสิ่งที่ Soul Connect Fest แน่นอนนะครับว่าท่านเขาอาจจะมีโครงการที่แบบจะทำให้เป็นประชุมวิชาการเชื่อมโยงความใจหรืออาจจะคุยกันเรื่องของสังคมน่าอยู่แต่วันนี้โอกาสที่ดีจากโครงการดีๆเราก็แค่ขยายความไปสู่มุมมองสุขภาพจิตเราว่าเมื่อเราบอกรัก เราได้กอดตัวเองหรือสัมผัสเบาๆที่อบอุ่น เราก็อยากให้มีภาษาที่3ของพลังการดึงดูดกันและดูแลกันอย่างที่3ก็คือของขวัญไงครับ
ค่ะ
อยากให้ของขวัญแบบไหนครับคุณทัศวรรณเวลาเรารู้สึกว่าเป็นความสำคัญ
ของขวัญที่ผู้รับจะรู้สึกดี อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สิ่งของก็ได้แม้แต่ความปรารถนาดีก็เช่นกัน
ใช่ครับเขาบอกว่าเคยมีนะครับว่าเวลาเราซื้อของขวัญเราบอกว่าเอ๊ะแน่นอนวันวาเลนไทน์14 กุมภาเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าจะชอบมากเพราะว่าจะเห็นหมอนหัวใจจะเห็นตุ๊กตาหรือจะทั้งเห็นช็อกโกแลตที่เป็นรูปหัวใจมีความสุขมากและขายได้ดีครับใครรวยครับพ่อค้าแม่ค้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เราจะบอกว่าเราซื้อของขวัญอะไรก็ได้เล็กๆบางคนอยู่ที่บ้านอยู่ใกล้ๆที่ตลาดแล้วรู้สึกว่าวันนี้อยากจะซื้อขนมเนี้ยฝากลูกฝากคุณสามีกระทั่งของแคลง5บาท10บาทก็รู้สึกว่าอยากให้ของขวัญที่มาจากหัวใจนี่มีพลังมากเลย แล้วแต่ถ้าสำคัญคือถ้าวันนี้เดือนแห่งความรัก ก็มีคนเดือนเกิดแห่งความรักเกิดขึ้นเราคงไม่ได้อยากแค่ชวนกันว่าแบบคู่รัก ชวนกันไปจดทะเบียนที่เขตบางรักในกรุงเทพเราบอกว่าเขตไหนก็ได้เราไม่ต้องเป็นขนาดนั้นกับของขวัญหรือจดทะเบียนวันสำคัญบางทีครับ แค่เพียงรู้สึกว่าวันนี้อยากมอบด้วยหัวใจและความรัก เขาเคยมีคนคุยกันว่า ถ้าคิดว่าอยากจะให้หรือมอบปรารถนาอะไรกับคนรักของเราอ่ะเขาบอกว่ามอบของขวัญด้วยใช้หัวคือสมอง แต่สมองยิ่งคิดก็ยิ่งตันเหมือนกับเวลาเราคิดงานก็คิดไม่ออกเขาบอกเลยว่างั้นลองปรับไปเป็นการมอบให้ของขวัญว่าอยากซื้ออะไร ด้วยหัวใจ เขาบอกว่าใช้ใจปุ๊บจะนึกถึงคนที่เรารักหรือตัวเราเองก็เหมือนกันแม้กระทั่งแต่เพลงยังพูดเลยว่า เราซื้อของขวัญให้ตัวเราเองอ่ะ ดูซิว่าเราอยากมอบอะไรให้กับตัวเองบ้าง แล้วที่สำคัญก็ถ้าหัวกระจายไม่ได้อาจจะต้องใช้กลิ่นครับซึ่งไม่รู้ว่ามนุษย์มีกลิ่นอยู่ตรงไหนแต่คำว่ากลิ่นก็คือไหวพริบ ความรู้สึกจริงๆก็คือเห็นอกเห็นใจหรือเข้าใจกัน แสดงว่าของขวัญเป็นภาษารักที่เราอาจจะแบบมอบให้กับกันและกันตั้งแต่ครอบครัวชุมชนกระทั่งแต่งานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่รู้สึกไงบ้างครับได้รับของขวัญ
ดีใจค่ะ
ได้อะไรบ้างปีที่แล้วรู้สึกว่าดีมากๆเลยครับแล้วคุณผู้ฟังก็อาจจะได้ไม่ต่างจากคุณทัศวรรณเหมือนกัน
ได้เงินค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนประมาณว่าเงินขวัญถุงหรือว่า
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่ามันดีจังเลยแล้วสำคัญคือ29กุมภาพันธ์ที่ผ่าน29มกราคมที่29มกราคมที่ผ่านมาขอโทษทีนะครับ ก็เป็นวันตรุษจีนด้วยเนาะมีคนได้ เขาเรียกว่าเป็นอั่งเปาหรือตาเอียเนี่ยที่เป็นเงินขวัญถุงอะแต่มันเสริมสร้างว่าเรามีความสำคัญครอบครัวเนาะ อันนี้เป็นพลังดึงดูดกันที่ดีอย่างที่4ครับเขาบอกว่าพลังแห่งความรักภาษากายแล้วก็ภาษาพูดของขวัญไปแล้วอันที่4เป็นหัวใจเหมือนกัน อยู่กันง่ายๆแต่เราไม่คิดว่านั่นคือภาษารัก คือการบริการต่อกัน คุณสามีขับรถไปส่งคุณภรรยาที่ทำงานคุณพ่อส่งลูกไปที่เรียนหนังสือเนาะ หรือกระทั่งแต่เด็กทุกวันนี้เราบอกว่าโหน้องเรียนอยู่ไกลมากเลยมหาวิทยาลัยนี้อยู่ไกลมากเด็กโตแล้วแต่บางทีแค่ได้ไปส่งลูกในบางครั้งก็มีความรู้สึกอบอุ่น พลังดูแลกันจะรู้สึกเลยว่ามันถ่ายทอดโดยที่ไม่ต้องเอ่ยคำว่าพ่อรักหนูนะหรือผมรักคุณเนี่ย
ค่ะ นอกจากผู้รับจะดีใจแล้วเนี่ย ผู้ให้เนี่ยก็ยังรู้สึกดี ดิฉันเคยได้ยินคำว่ากลิ่นดอกไม้จะหอมติดมือผู้ให้เสมอ
ถูกต้องครับ แล้วอันนี้มันจะตรงกับสิ่งหนึ่งที่เป็นภาษาธรรมะอย่างหนึ่งเขาบอกว่าก่อนให้อ่ะ สุขใจระหว่างให้ก็อิ่มใจแล้วหลังให้ก็เบิกบานใจด้วย มันเข้ากันได้เลยว่าเนี่ยมันจะมีความหอมของกลิ่นดอกไม้ที่บอกว่ามันสุขใจทั้งให้และรับเสมอ กระทั่งแต่โครงการจิตอาสาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ท่านยังพูดเลยว่ามีจิตอาสาเพื่อมอบพลังการดูแลกันแล้วผมเชื่อว่าโครงการของสสสที่จะเป็นประโยชน์ของ Soul Connect Fest 2025 เนี่ยคงมีความสุขมากๆเลย และที่สำคัญครับก่อนจะจบรายการนะ เราบอกว่า เราบอกความรักต่อกันหรือยัง เราให้เวลาทิ้งท้ายสักครู่เพื่อนั่งฟังใจตัวเองครับว่า เราได้ทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้าวันนี้กับคำว่าความรักให้กับตัวเอง
ค่ะ
บอกบ้างหรือยังกับคนใกล้ชิดหรือบอกตัวเองบ้างตื่นเช้าว่าฉันรักตัวฉันนะ บอกกับคนที่บ้านหรือยังอย่างขอบคุณกับคุณพ่อคุณแม่ หรือกระทั่งแต่กัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนกันคบกันมาเป็น 10-20 ปี แค่คำว่าขอบคุณหรือรู้สึก ว่าเฮ้ย ขอบใจอะ รู้สึกดีด้วยเราได้บอกหรือยังกับสิ่งเหล่านี้ครับ การสัมผัสเบาๆหรือทุกวันนี้เรามักจะไม่อยากเห็นโฆษณาที่แบบโอ้เป็นภาพของวิศวกรมารวมตัวกันแล้วจับมือว่าเราจะจูงมือผ่านไปด้วยกันซึ่งโฆษณาอะไรก็ไม่รู้แต่แค่บอกว่าหัวใจสำคัญเนี่ยเราคงไม่อยากเห็นการสัมผัสหรือการกอดอยู่ในโฆษณานะครับ เราอยากเห็นให้เกิดขึ้นในบ้านเพราะมันเป็นพลังของการดูแลกันที่ดี และก็ที่3ของขวัญ เมื่อมีการปลอบขวัญคืนขวัญสู่ขวัญ เวลาขวัญหายละ ของขวัญก็สำคัญแต่ก็ไม่ต้องมีราคาเพราะอยู่ที่หัวใจแบบที่คุณชัชวรรณพูด
ค่ะ ก็เหมือนกับคุณประสงค์ศักดิ์ในวันนี้นะคะ ที่เสียสละเวลานะคะ เพื่อมาให้ความรู้กับเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้แบ่งปันความรู้ ด้านสุขภาพจิตให้แก่กันและกันนะคะ
ใช่ครับอย่างที่4และ5เมื่อกี้บอกว่า4คือบริการใช่ไหมครับแต่สุดท้ายอันสุดท้ายอันที่5เนี่ยเราบอกว่าโหอันนี้ยิ่งเหมือนกับ เราทำทุกวัน อันที่5คือใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เขาบอกว่าการเวลาที่มีความรักคือ quality of time เนี่ย คือใช้เวลาที่เป็นประโยชน์ต่อกันโดยไม่คำนึงถึงปริมาณนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แปลว่าเราต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ทุกวันบางทีคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดแล้วเราต้องมาทำงานในเมืองใหญ่เนาะ บางคนถ้าคุณผู้ฟังอยู่กรุงเทพคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดเราจะรู้สึกว่าโอ้เราไม่ได้มีชีวิตเวลาร่วมกันของการให้ภาษารักแต่จริงๆทุกวันนี้เทคโนโลยีสื่อสารเห็นหน้ากันได้ กระทั่งบอกกระทั่งใช้เวลาร่วมกันถ้าเวลาเจอกันกินข้าวบนโต๊ะเดียวกันแล้วที่สำคัญครับ บอกความรู้สึกดีๆถึงกันเป็นจดหมายก็ได้เป็นแชทก็ได้เป็นไลน์ก็ได้ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยแค่คลิกปลายนิ้วก็ส่งถึงละ
ค่ะ ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ คุณประสงค์ศักดิ์มีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
อย่างที่บอกครับเดือนแห่งความรักเราจะไม่มีแค่เดือนกุมภาเดือนเดียวที่เขาบอกว่าทุก4ปีจะมี29วันเกิดขึ้นสำหรับปีนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษของกุมภาพันธ์2568ซึ่งจะมีครั้งเดียวแล้วก็มีแค่28วันในเดือนกุมภาพันธ์แต่เราอยากให้กุมภาพันธ์ปีนี้เป็นกับทุกๆวันเลยเพราะ365วันของปี2568เนี่ยมันมีความหมายทุกวันและวันต่อวันที่จะไม่หวนกลับมาอีก คุณผู้ฟังครับวันนี้ก่อนออกจากรายการกลับมาทบทวนว่าเรารักตัวเองบ้างหรือยัง เราให้อภัยตัวเองบ้างหรือเปล่าที่สำคัญคือรักอย่างมีเมตตากับคนรักของเราที่ใกล้ชิด และเขาใส่ใจเรามากๆครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการพิเศษจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ